สวัสดีครับเที่ยวทิพย์ครับ
ค่ะ
นี่รู้ไหมว่าเราแต่งตัวกันมาแบบนี้ คุณคิดว่าเราจะพาคุณไปเที่ยวไหนใน อี พี นี้ครับ
รบกับตาลิบัน
ใช่แล้วฮะ เราจะไปถือปืนครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะพาทุกคนไปที่อียิปต์ครับ นี่ ซึ่งเมืองหลวงของอียิปต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองหลวงที่คล้ายๆลูกเต๋า เอาไว้ทอยกันณกรุงไคโรครับ
โว้
ไคโลไอสัตว์
อ๋อ
นี่ตั้งใจฟังมากเลยนะ
ไม่ใช่ ไปที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์
ไป ไปจ้ะไปจ้ะ
ไปกันเลยไหมพร้อมแล้วนะกรุงไคโรครับ
มา
ไปแล้ว ถึงเรียบร้อยฮะ
พี่แป๊บนึง
เออถึงแล้วเหรอ
เราทำทุก อี พี เลยเหรอ
ต้องอีพี
ใช่ใช่ทุก อี พี
เราไปจริง
ทุกอีพี
มันคือท่าวับ
โอเคมันคือท่าวับ
อ่า นี่คือกรุงไคโรประเทศอียิปต์นะฮะ
จะนะจ๊ะ
นี่เป็นไงเป็นไง แต่สีเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นทะเลทรายถ้ามองจากนอกโลกนะ
อือฮะ
อืม
แล้วแม่น้ำที่ตัดอยู่คือแม่น้ำ
แม่น้ำนาย
แม่น้ำไนล์เนี่ยคือแม่น้ำที่มีความยาวที่สุดในโลกครับ
โอ
เหรอ
นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลงมาให้ดูฮะ
้
ยาวประมาณ หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรครับ โอ้ เป็นไง เป็นไง
ผ่านประเทศอะไรมั่ง
จุดกำเนิดของมันอยู่ที่เอธิโอเปีย
อ๋อ
เออ
อืม
ซึ่งความพิเศษของแม่น้ำเนี้ยไหลจากใต้ขึ้นเหนือฮะ แม่น้ำอื่นจะไหลจากเหนือลงใต้
อืม
ซึ่งเป็นแม่น้ำเดียวนะในโลกนะ ที่มีความพิเศษแบบนี้นะฮะ
อันนี้เราอยู่อียิปต์เลยใช่ไหม
เราอยู่อียิปต์แล้วฮะ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ฮะ
อ๋อไปไปดูดิไปดูนะเมืองเป็นไงบ้าง
นี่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  ลองมาดูเมืองกันนะฮะ สุด นี่ ถึงแล้ว
โอ้
เฮ้ยทำไมรถมันมีสองล้อวะ
นี่ฮะ เป็นรถแบบใหม่ฮะ ที่เขาผลิตขึ้นมา
จริงเหรอไม่ใช่
ถ้ามันตัด ลองเดินดูก่อน ซึ่งอียิปต์เนี่ยมีวัฒนธรรมความประวัติความเป็นมามากกว่า สี่พัน ปีครับ
โอ้พี่เรียกว่าเป็นอารยธรรมโบราณเลยดีกว่า
เอ่อตั้งแต่สมัยอ่าฟาโรห์สมัยอ่าเขาเรียกอ่าพระนางอะไรนะ
เรือล่ม
ที่อยู่วัดกู้นะฮะอะไรเนี่ยไม่ใช่
คลีโอพัตรา
คลีโอพัตรา
นี่นี่ ฟาโรห์
นี่เห็นไหม
อ่าอันเอาใส่เสื้อมาเข้าตรีม
เป็นไงฮะบ้านเมืองของเขาพี่อู๋ลองวิเคราะห์หน่อย ดูสะอาดไหม
เหมือนจะเจริญนะแต่ดูต้นไม้เขาเด็
เห็นไหม ดูมันไม่ไม่ใช่แบบเอเชียไม่ใช่แบบ
มันไม่ร่มรื่นอะนะ
มันไม่ร่มรื่นนะ มันเหมือนเป็นทะเลทรายนะ
อันนี้เหมือนพวกอะไรต้นปาล์มต้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนต้นปาล์มืต้นอะไรอย่างนี้
อ ม เนาะ
ลองเดินดูฮะ นี่ฮะนี่คือสถาปัตยกรรมโบราณของเขานะฮะ
เฮ้ย มีตาลปัตรด้วย
เหมือนตาลปัตรเอ้า
อ่า
เอ้ย
พี่เหมือน
วัฒนธรรมชาวพุทธอาจจะเข้ามาเผยแพร่ในยุคของอียิปต์ก็ได้นะฮะ
อียิปต์นี่ถือว่าเป็น
แอฟริกา
แอฟริกานะ
แอฟริกาตอนบนนะฮะ นี่ฮะบ้านเมืองเขาฮะ รถเขาน่าจะขับเลนไหนวะพี่
เนี่ยลองดูลองดู
ซ้ายป่าวะ ซ้ายฮะ
อ่า
เห็นเหรอ
ซ้ายฮะเห็นฮะ ผมตาดีมากฮะ ซ้ายฮะ
เอ้ยเหมือนบ้านเรามีรถยกนะแบบอ่าไอ้
อันนี้คือรถที่จอดอยู่แล้วก็เขาก็จะ อ่า มายกไปไปจ่ายตังค์ที่สถานีตำรวจ
ใช่
<laughs> กฎกฎคล้ายๆกันทั่วโลก แต่การที่เรามาอียิปต์เนี่ย
อืม
แลนด์มาร์คของเขาเนี่ย มันจะต้องไม่ธรรมดาใช่ไหมน้องมีน
แน่นอนเดี๋ยวหนูจะพาไปวิหารฟิเล
อ่า
ไปเลยจ้า
อันนี้คืออะไร
อันเนี้ยค่ะมันจะต้องอยู่ในเมืองอัสวานประเทศอียิปต์เหมือนกันเป็นวิหารที่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพีไอซิสอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเคยถูกสร้างขึ้นอยู่บนเกาะฟิเลกลางแม่น้ำไนล์แต่เมื่อเขื่อนสร้างเสร็จอะวิหารมันดันจมอยู่ในน้ำนานาชาติอะค่ะจึงเข้ามาช่วยกันโดยทำการทนุบำรุงมันอะให้มันในเนี่ย
เลฟิเล บูรณะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ไปดูหน่อยสิ
ลอง
ได้เว้ย
ลองดู
นี่ฮะ
อันนี้ก็จะชมวิวเป็นวิวรอบๆอันนี้จะเป็นตัววิหารนะคะ
เฮ้ยสวยนะเนี่ย ที่อียิปต์เขาไม่ไม่แดกอะไรกันเลยเหรอวะไม่เห็นไม่มีขายร้านอะไรเลย
เออ ไม่มีข้าวขายเลยแต่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นรูปเทพนะ
ใช
คือ
่
มันเป็นภาษาของเขานะ หรือมันเป็นรูปรูปลักษณ์เหรอ
อืม
เล่าเรื่องเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องนะ
เป็นเหมือนสมัยก่อนที่คนอยู่ในถ้ำอ่ะแล้วเขาก็จะวาดเล่าเรื่องพวกเนี้ยเข้าไปปะ
อืม
เออ
อารมณ์แบบนั้นอะ
เนี่ย เหมือนอันนี้คือเทพ เหมือนเทพเจ้าลานะ เป็นนกเนี่ย
ก็นี่ไงเขาบอกเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพไอซิสไง
อืม
เออก็เลยเป็นวิหารที่มีความสำคัญแล้วก็งดงามมากๆในยุคนั้นน่ะนะ
เออ
คือแต่ก่อนคนเขาบูชาผี
นี่ อืม
บูชาความลี้ลับอะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับ
ไหนๆก็มาในย่านนี้แล้วไปที่วิหารอบูซิมเบลก่อนอือฮึ
โอ้โห นี่ฮะ แม่
ก็คือถ้าเราล่องเรือแม่น้ำไนล์ไปอ่ะมันก็ไปด้วยกันได้
ข้ามโลกจริง
อืม
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเที่ยวตามแม่น้ำอ่ะพี่ซูมไปหน่อยนี่นี่หย่อนประมาณนี้
อ่ะสอง
อันนี้มันเข้าไปในวิหารนะเดี๋ยวจะพาไป
เฮ้ยเข้าได้เหรอ
เข้าได้สิ
นี่เฮ้ย
เน่
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้พามาชมในวิหารกันแล้วกันพี่
อุ้ยไอ้ที่นี่เหยียบหน้าเลยเหรอ
เฮ้ย มันน่าจะเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งเนาะพี่อู
ไหนขอดูหน้าเขาดิ
โอ้ย ดูดิ
รอบๆก่อนดูรอบๆอ่าใช่ใช่บอกแล้วที่เนี่ยไม่มาไม่ได้เพราะมันต้องมาชมความใกล้ความ
คือเราได้มาดูใกล้ๆแบบนี้เลยฮะ ได้มาดูใกล้ๆอย่างนี้เลย
มีจักรยานด้วยเห็นปะ
สวยงาม
เออเว้ย
สวยนะพี่มันเหมือนหินแกะสลักอะ
ใช่
สวยมากเลยอะดู private นะไม่มีคนเลยอะดูสิ
อืม
เฮ้ยโอ
สวยงามอ้าวโห
้ อันนี้น่าจะเป็นบุคคลสำคัญของใครสักคนนะ
ใช่ใช่ไปดูข้างนอกบ้างไหมดูข้างในมาละยิ่งใหญ่นะพี่เขาถึงบอกว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนอะอียิปต์เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะ
ได้ไหม
อืม
เออ
ยิ่งใหญ่สุดๆบอกเลยพี่
โอ้นี่เหมือนธาตุเว้ยพี่
นี่ copy paste เปล่าเออเหมือนกันเด๊ะนะ
ใช่ใช่
เฮ้ย ต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าสร้างอะไรให้เหมือนกันได้ขนาดนี้วะเนี่ย
ยากยากเก่งนะ
ยากนะ
พี่อลังการมากเลยนะ
อลังการจริง
อลังการฮะ
เดี๋ยวเราออกไปดูบริเวณข้างนอกนะคะ
ได้ครับ
ๆโอ้
โอ
นี่ อันนี้เป็นทาง้เข้าก่อนที่เราจะเข้าไปชมข้างในนะคะ
ตะเกียเหรอ
ใช่ อันนี้มันคือเขาบอกว่ามันเป็นองค์รูปปั้นฟาโรห์ทั้งสี่ แต่องค์ที่สองพี่เห็นป้ามันหายไป
อืม
ใช่ป่ะ เพราะมันถล่มเมื่อแบบโดนแผ่นดินไหวอะ
อืมก็ไปละเรียบร้อย
องค์เนี้ยก็เลยเสียหายใช่ค่ะพี่อันเนี้ยเขาถือว่าเป็นโบราณสถานหนึ่งในมรดกโลกขององค์การยูเนสโกเลยนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ที่นี่แหละพี่ใช่เลย อีกชื่อหนึ่งอะนะพี่เขาจะรู้จักกันในนามอนุสรณ์แห่งนิวเบีย ก็คือสร้างขึ้นนะเพื่อข่มขู่ข่มขวัญนิวเบียว่าเฮ้ยอย่ามาลุกลานฉันนะ
อืม
ฉันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ
อ๋อ
แกอย่ามายุ่งนะอะไรประมาณเนี้ยพี่ใช่
เออ
เออ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ย
พี่ยิ่งใหญ่ สุดๆอะค่ะ
อียิปต์มีที่เที่ยวที่ไหนอีกน้องมีน
เราจะไปกันที่พีระมิด
พีระมิดนี่อยู่ที่ไหน
เพื่อนน้อยนะ
ทำไม
พีระมิดไง
อ่า อะไรวะ
<laughs>
เอ้าพีระมิดอยู่ไหนพีระมิดอยู่ไหน
พีระมิดแห่งกิซา
อ่า
ไปเลยจ้า อันนี้มันเป็นอีกอีกที่หนึ่งนะพี่อู๋ที่มันเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ แต่นี่เป็นยุคโบราณ
กิซา
ใช่ใช่ อันนี้มันอยู่ใน
นี่
เมมฟิสสุสานโบราณ ว้าว
ภาษาอังกฤษ The Great Pyramid of Giza ครับ
ใช่ค่ะใช่ฮะ
ภาษาไทย สามเหลี่ยมทองคำ
นี่ก็คืออยู่ทางภาคเหนือนะฮะ
อ่า
มหาพีระมิดแห่งกีซาเนี่ยมีสามพีระมิด
มีสามพีระมิดเห็นป่ะมันเรียงกัน
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ
นี่ฮะ อีกอันหนึ่งอยู่นี่ฮะ เฮ้ยพีระมิดหาย
อ๋อมันมันถ่ายคนละมุม
ใช
อ่าถ่ายคนละมุมถ่ายคนละมุม
่
ก็คือมีสามลูก
มีสามลูก มีพีระมิดคูฟู อันนี้สูงที่สุดพีระมิดเนี้ยค่ะ สูงที่สุดคูฟูอืม
ที่คูฟูคืออันนี้
พี่เข้าไปดูสักหน่อย
นี่ฮะ
สูงที่สุด
เข้าได้ป่ะ
ลองหย่อนไปดูไหม ไปดูที่ถนนก่อนเข้านะ
อื้อหือฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ
มาถึงแล้วฮะพีระมิดแห่งกีซาครับ
ถ้าแม่งข้างๆขายลูกชิ้นจะมีคนซื้อไหม
อ๋อขายลูกชิ้นเรียงรายอะไรเงี้ย มีน้ำโค้กเอสอะไรเงี้ยเหรอ
เออ เออ
อากาศมันร้อนไงอ๋อพี่อู
ประเทศไทย เฮ้ยนี่อูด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 
ไหนนี่อูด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 
นี่ไง
เข้าไปดูนี่เข้าไปดูนี่อูดอูดเฮ้ยน่ารักอ่ะทำไมเฮ้ยแล้วสงสัยไหมทำไมอูฐต้องมีโหนกข้างหลัง
อูดนะฮะนี่อูด เอาไว้ให้คนนั่งพอดีเลยเห็นไหม
อ่าถูกต้องมันคือ
จะได้ไม่เอียงหน้าเอียงหน้า
ธรรมชาติจัดสรรไว้แล้วนะครับ
อ่าใช
ไม่จริงๆแล้วเขามีโหนกไว้เก็บไขมัน
่ อ
เออ
อ่าเรื่องของธรรมชาติเลยแหละ
ืม ค่ะ
ครับ
เวลาเดินทางผ่านทะเลทรายใช่ป่ะมันไม่มีน้ำสักหยดอ่ะ
อืม
อ
เออ
มันต้องดึงพลังงานมาใช้
ืม
ครับ
มันเดินทางไกลด้วยนะพี่เนาะใช่ไห่ม
ใช
แต่คนอียิปต์เนี่ยโหดร้ายพี่ตัดโหนกอูฐทิ้ง
ทำไม
นี่ไม่มีตัวนี้ไม่มีโหนก เงียบกริบเป็นไงเป็นไงเงียบเงียบกริบอ้าวมาดูพีระมิดก่อน
เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม
ดูดิมันจะเข้าไปได้ขนาดไหน
นี่พีระมิด
โอ้ยพี่ดูบันไดขั้นหินที่ไปวางอ่ะ
คือมันสร้างยังไงวะ
นั่นเด็แล้วพี่ดูขนาดคนกับหินนะใหญ่มากนะฮะ
ก้อนหิน
มันต้องใช้อะไรขนนะชั้นแรกๆอะไม่ค่อยแปลกใจข้างบนนี่เด็
ข้างบนเนาะ
เนี่ย
เขาถึงให้เป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะหนึ่งในเจ็ดอ่ะ
เออ สันนิษฐานว่าแต่ก่อนคนเนี่ยตัวใหญ่มากว่ะ
เออ
อ่ะอาจจะคนโบราณไงสมัยก่อน
อ่าหรือมีอีกอันหนึ่งนะที่เคยได้ยินมานะเขาบอกว่าเขาทำเป็นทางน้ำอ่ะแล้วค่อยๆใช้น้ำพยุง
อืม เออ
ดันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลายทฤษฎี
เออเออหลายทฤษฎี
ทฤษฎี
แต่ยังหาบทสรุปไม่ได้หรอก
เออเนี่ยดูดิ
มันหลายพันปีแล้วอะนะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถ้าสูงรองลงมานะคะก็เป็นพีระมิดคาเฟ่อันนี้เขาบอกเป็นพีระมิดหนึ่งเดียวที่มีขั้นหินปูนขัดมันอยู่บนยอดสวนข้างบน
นะฮะ มีส่วนของหินขัดมันเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามีส่วนของหิน
เฮ้ย โหดมากนะพี่นี่นี่คือภาพจริง
เห็นไหม มันจะสีไม่เหมือนกับพีระมิดอันอื่นๆใช่ค่ะขัดมัน
เนี่ยอะไรเนี่ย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 ขัดมันปะ
เออนะฮะ
อืม
ไงเป็นไงเป็นไง
ใครมันสร้างวะเนาะ
เนอะ
สุดยอดอ่ะต่อไปเราไปนี่ว่ะพีระมิดเมนคูเลอันนี้เล็กที่สุดเขาว่ากันว่าสูงประมาณสองร้อยสามสิบฟุตนะคะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระศพของราชวงศ์กษัตริย์อียิปต์เพื่อรอการฟื้นคืนพระชนฟื้นคืนชีพอ่ะ
อืม ก็คือมัมมี่
ใช่
มัมมี่ก็จะอยู่ในพีระมิดอันนี้ทุกวันนี้ฟื้นไหม
อ๋อ
ยังยังไม่ถึงเวลา
เราขึ้นไปได้ไหมนี่นี่นี่มีคนขึ้นไป
ก็คงได้
อาจจะขึ้นไปไปไปถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าหินมันใหญ่มันอาจจะมีที่ให้เราพักให้เรานั่งได้อะไรเงี้ยค่ะ
นิดเดียวนะ เออ
แต่สวยนะเอาดีๆ
โอ้ย
หามุมสวยๆหามุมสวยๆถ่ายรูปมาหน่อยดิ
อ่าอ่ะมุมนี้ได้ไหม
เออมา
อ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอ่ะประมาณนี้ของมหาพีระมิดกีซ่า
ไปนี่ดีกว่าแลนด์มาร์คที่เขาถ่ายรูปกัน
ยังไงที่ไหน
ไปที่เขื่อนอัสวานอันนี้มันเป็นเขื่อนที่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อกั้นแม่น้ำไนล์นะ
นี่ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนลงไม่ได้นิดนึง
เขื่อนอัดวาน
นี่ค่ะ
อ๋อ
อ่ามาถึงแล้วอันนี้คือแม่น้ำไนล์นะเขื่อนเนี้ยค่ะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อกั้นแม่น้ำไนล์ในอัสวานของประเทศอียิปต์นะคะแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมานิยมถ่ายลงถ่ายรูปกันแต่ว่าถ้าห่างออกไปหน่อยมันก็จะมีที่ให้เราตั้งคงตั้งแคมป์ด้วยนะ
อืม อืม อืมนี่ป่ะนี่ป่ะเนี่ยตั้งแคมป์ตรงนี้ป่ะ
ของเขื่อนอะไรเงี้ยอืม เนี่ยมันก็ตั้งกันได้อะค่ะมีที่ให้พงตั้งคงตั้งแคมป์มีวิวสวยงามให้เราได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดแม่น้ำเนี่ยได้เลยเขาก็จะนิยมมากันที่นี่เหมือนกัน
อืม
เป็นไงบ้านเมืองแล้วก็วัฒนธรรมของเขาเป็นไงบ้างพี่
คือขนาดต้นไม้เรายังไม่เคยเห็นเลยคือมันเป็นเหมือนเป็นต้นตาลต้นอะไรที่แบบไม่มีใบ
อืม เออ
ไร้ความร่มรื่นแต่ก็มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ
ครับ อืม
เขาแบบเป็นภูมิประเทศของเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าใครสนใจหรือจะให้เราไปประเทศไหนคอมเมนต์มาได้ใช่ไหมน้องมีน
yes ได้เลยจ้า
นะฮะ ช่วงนี้โควิดก็ใส่แมสแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะครับ
ออกไปเที่ยวไม่ไหนก็อยู่บ้านกันนะฮะดูรายการเที่ยวทิพย์กันไปนะฮะหรือว่าทุกคนก็ไปลองไปเที่ยวเองก็ได้นะ
นะฮะ เออ นี่นะ เอ
อ่า
อ
ง่ายๆเลยฮะ
วันนี้พี่โอผมน้องมีนไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ